สวัสดีครับผม วันนี้ปังปอนก็จะพาไปกินเย็นตาโฟเจ้าลำเจ้าอร่อยของแม่สอดนะครับ มาดูกันว่าไปจะได้นะครับผมมาถึงเฮากับผ่านสภแม่สอดก่อนนะครับขับตรงมาเรื่อยๆครับผมก็จะเจอเซเว่นที่เปิดเปิดใหม่เด้อเซเว่นใหญ่ขนาดครับผมตรงมาเรื่อยๆครับผม ผ่านไปรษณีย์ขวามือแล้วครับผมแล้วก็พอซ้ายมือไว้นะครับเฮาก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาเลย ครับเลี้ยวซ้ายมาตรงไปเรื่อยๆครับผมร้านเย็นตาโฟร้านนี้ก็ ก็จะอยู่ขวามือนะครับผมสังเกตเต็นท์สีน้ำเงินนะครับผมรถจอดนักๆที่เขามากินเย็นตาโฟกันเด้อนะครับเขาก็หาที่จอดรถก่อนนะครับแล้วเขาก็เดินมาที่หน้าเคาน์เตอร์ สามารถสั่งได้เลยนะครับผมนี่ครับผมสั่งเป็นเย็นตาโฟต้มยำไปนะครับผมน้ำทุกคนกัก ที่ร้านก็จะมีขนมหวานด้วยนะครับแล้วก็น้ำผลไม้ปั่นนะครับผมชื่อร้านนี้ชื่อว่าเย็นตาโฟจันทิพย์นะครับผมบรรยากาศภายในร้านตามนี้เลยครับสั่งแป๊บเดียวเขาก็มาแล้วครับผม นี่เลยครับเย็นตาโฟต้มยำกับเย็นตาโฟธรรมดานะครับ เครื่องล้นๆจุกๆ เต็มๆกันเลยครับผมมีน้ำสับปะรดปั่นแล้วก็ขนมหวานนะครับผมสั่งเพิ่มไข่เลยตะกี้มาเลยครับกำแรกมับอื้อหือมันตึงเหมาะตาเด้อครับผมคนกุเลกุเลหน่อยกำที่สองมับ ตะมันตึงเหมาะค่ะเด้อครับผมกินกับไข่ด้วยนะนัวขนาดครับผมใครที่ชอบเย็นตาโฟนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ การันตีจากนายปังปอนคนนี้เลยนะครับผม เฮากินเย็นตาโฟไปสักพักหนึ่งเฮาก็มาแวะตักขนมหวานสักหน่อยปึ๊บอือหือ กะทิเปิ่นกระใจได้เลยครับผมเฮาก็ดูดน้ำสับปะรดที่สั่งมาสักหน่อยมับ <laughs> โอเคครับผมบรรยากาศร้านผมฝากนี่ตัวนะครับร้านเย็นตาโฟ จันทิพย์ครับผมมากินตามผมได้เด้อพอดูลำมาลำสดเอาจนหมดถ้วยเต้อเหมาะ